ไอสัตว์นอกจากคาเฟอีนก็มีแค่อาร์เซนอลเท่านั้นที่ทำให้เชลซีตื่นตัว มันก็แค่บอลกระชับมิตรเว้ย บอลการกุศลเตะเล่นๆเตะให้เด็กมันดู อันนี้ไม่นับไว้เจอกันทีเดียวในลีกนี่ พริกแกงเผ็ดหยาบ เด็กจิ้มคุกกี้ให้เด็กมันดู จิ้มพริกแกง โอ้ย หวานเจี๊ยบ เอาอีกสักชิ้นดิ อืม โอ้ยเหี้ยพี่แกงพี่แกงตกไม่ไม่ไม่นี่ อืม ครับ บางคนอร่อยเลยกูจะบอกให้